ชงต่อครับชงต่อพรบพรกสิชงต่อพรกฉุกเฉินหนึ่งเดือนนะครับชงต่อพรกฉุกเฉินอีกหนึ่งเดือนนั่นเองนะครับไหนเป็นยังไงรายละเอียดขอเข้าไปดูหน่อยสิ หน้าคุณประยุทธ์โผล่ขึ้นมาทันทีสกกเฉพาะกิจผ่อนคลาย มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับเตรียมชงสบคชุดใหม่ขยายพรกฉุกเฉินครอบคลุมกค ทั้งเดือนโอ้โหเดือนหน้าสินะกรกฎาคมทั้งเดือน วันระบาดระลอกสองหลังเปิดภาคเรียนยันเพื่อควบคุมโรค ไม่มีนัยยะทางการเมืองนะครับ อ่าโอเคเข้าใจฮะเข้าใจฮะไม่เป็นเรื่องการเมืองนะครับแต่ว่าเป็นความปลอดภัยนะครับ ก็จะดูซิว่าอีกหนึ่งเดือนเนี่ย แล้วจะปลดเลยใช่ไหมนะครับอีกหนึ่งเดือนนะครับอีกหนึ่งเดือนก็ได้นะฮะจะเอาอีกหนึ่งเดือนนะอ่ะเอาก็เอาลุยต่อก็ลุยต่ออีกหนึ่งเดือนและจะอีกหนึ่งเดือนอีกไปเรื่อยๆไหมนะครับเออเอาเข้าไปสิ วันเมื่อวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนหกสามนะครับ อ่า คุณสมศักดิ์นะเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.กล่าวภายหลังการประชุมคณะกรรมการเฉพาะกิจพิจารณามาตรการผ่อนปรนการบังคับใช้มาตรการในการป้องกันและยับยั้งการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ว่าที่ประชุมเห็นพ้องต่อขยายเวลาการบังคับใช้พระราชกำหนดบริหารราชการในสถานะฉุกเฉินหรือพรกฉุกเฉินเวลาต่อหนึ่งเดือนครอบคลุมกรกฎาคมทั้งเดือนเพื่อความต่อเนื่องกับการผ่อนคลายระยะห้าซึ่งเป็นกิจการ สีแดงที่มีความเสี่ยงมากหากไม่มีพรกฉุกเฉินต้องใช้กฎหมายไม่ต่ำกว่าห้าฉบับซึ่งไม่มีประสิทธิภาพเท่าพรกฉุกเฉินโดยเฉพาะมาตรการป้องกันโรคเชิงรุกโดยจะนำมติดังกล่าวเข้าที่ประชุมสบคในวันจันทร์ที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนนะครับก็ใกล้สิ้นเดือนนั่นแหละและนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่สามสิบมิถุนายนต่อไปนะครับ ก็จริงๆแล้วก็เข้าสู่วันที่รวมทั้งหมดก็ยี่สิบแปดนะยี่สิบเก้านะ ก็จะครบหนึ่งเดือนนะครับเหมือนจะพ้นเริ่มพ้นระยะเวลาการเฝ้าระวังโควิดนะครับซึ่งเดิมทีมาตรฐานน่ะ จะอยู่ที่สิบสี่วันนะครับก็จะเริ่ม ใช้ได้นะครับก็จะเริ่มปลอดภัยนะครับหรือการเก็บตัวการเฝ้าระวังสิบสี่วันแต่ จากข้อมูลของคณะแพทย์นะครับ บอกว่าต้อง ยี่สิบแปด วันนะครับ สรุปตอนนี้มันกี่วันแล้วล่ะครับนะฮะอีกไม่กี่วันก็ สามสิบ วัน เกินอยู่แล้วครับ ยี่สิบแปด วัน สรุปก็ยังจะต้องมีพรกฉุกเฉินขึ้นมาเพิ่ม เอาให้มันชัวร์อีกใช่ไหมอีกหนึ่งเดือนอ่ะประชาชนเริ่มเบื่อ เริ่มอ่อนล้า เริ่มเซ็ง สภาวะฝืดเคือง เศรษฐกิจและ สุขภาพจิตนะครับ เริ่มมีปัญหานะฮะ เอาก็เอานะ ผมว่าจัดไปอีก เขาให้ทำยังไงก็ต้องทำอย่างนั้น กฎหมายมันสั่งยังไง ก็ต้องทำอย่างนั้นอีกนะครับอ่ะเอาก็เอาถึงแม้ จะเซ็งเซ็งเบื่อเบื่อและก็กาดเริ่มตกกันบ้างเล็กน้อยก็ตามนะครับ ผมก็เอาด้วยนะฮะซึ่งดีว่าพรกฉุกเฉิน ที่ผ่านมาเคร่งนะครับ และทยอยผ่อนปลนและ จะต่อให้อีกหนึ่งเดือนใช่ไหมได้แต่ดีครับไม่ได้บีบรัดกันเกินไป และไม่ได้ทำให้เครียดกันหนักนะครับ เพราะไม่งั้นข่าวก็จะออกมาเยอะแยะก็จะเฮี้ยวเฮี้ยวออกมาตีหนึ่งตีสองจะอะไรไม่รู้ล่ะนะครับ เยอะแยะมากมายเพราะอะไรฮะมันเป็นการประท้วงดิบครับมันเป็นการ อ่า มันเป็นการแบบดื้อเงียบนะครับประมาณนั้นนะฮะเพราะว่าประชาชนบางส่วน ไม่อยากจะเอาด้วยแล้วไงนะฮะเบื่อแล้วไงฮะครับ ก็จะสังเกตว่าช่วงนี้จะมีข่าวใช่ถูกต้องและผมเองไปตลาดสดก็บางที หายใจไม่ค่อยออกอะหายใจฝืดอะนะจะใส่ ผ้า นะฮะ ปิดจมูกเฉพาะไปห้างเท่านั้นนะครับแต่ว่าบางทีนะเข้าโลตัสเข้าเซเว่นก็ไม่กี่นาทีอะนะครับก็ไม่ใส่นะครับ แต่ว่าหลายคนเริ่มไม่ใส่กันเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วนะฮะยังไงก็ระวังหน่อยยังไงก็ ระวังอย่ากาดตกนะครับคืออย่างนี้ต้องเข้าใจก่อนว่า สถานที่ใดเป็นที่ชุมชนเยอะนะครับและเป็นแหล่ง ที่มีประวัติของการระบาดหรือหนาแน่นของประชากรเยอะมันก็เสี่ยงนะฮะดังนั้นคุณจะกาดตกต้องค่อยๆคลายค่อยๆคลายนะฮะ แต่ผมอยู่จังหวัดที่คนไม่ได้แยะไม่ได้หนาแน่นแล้วมันไม่ใช่เป็นจังหวัดที่มันระบาดกันไงไม่ใช่ภูเก็ตนะครับไม่ใช่กรุงเทพอ่ะพูดกันตรงๆแล้วก็ไม่ใช่เมืองใหญ่ไม่ใช่พัทยาไม่ใช่เชียงใหม่นะครับแต่หลังๆตอนนี้หลายๆจังหวัดมันเริ่มเบาลงแล้วนะฮะก็ ขี่รถขี่รางบนถนนอะไรมันไม่ใส่ก็ได้ใช่ไหมเปิดประตูออกมาเดิน เที่ยวตามจุดตลาดตามนัดพบอะไรบางอย่างในบาซา นะบาซาหรือบาซ่าก็ได้น่าจะซ่าไม่ใส่บ้าง มันก็เป็นอย่างนี้นะครับก็แล้วแต่ แต่ว่าทำไมถึงใส่ล่ะก็มันเหม็นผู้คนไงฮะนะบางทีถ้าคนมันแน่นคนมันเยอะมันก็เหม็นนะฮะเหม็นกลิ่นคาบใครเหม็นกลิ่นจักระแล้เหม็นกลิ่นเตาเหม็นกลิ่นมนุษย์เหมือนกลิ่นคนสารพัดนะฮะก็ใส่มันซะหน่อยก็กลิ่นขยะกลิ่นอะไรที่มันช่วยมากลิ่นหอมของอาหาร กลิ่นทุเรียนนะฮะ เป็นต้นนะฮะแล้วก็มันก็ป้องกันกินป้องกันฝุ่นด้วยนะแล้วมันก็ป้องกันการแพร่ระบาดไปในตัว นะครับก็ อีกสักหนึ่งเดือนใช่ไหมอ่ะคอยดูต่อไปผมเองก็เบื่อแล้วนะนะครับ ทั้งนี้ยืนยันการขยายพรกฉุกเฉินไม่มีนัยยะทางการเมืองเออนะรู้ฮะรู้ ก็มีแต่กลุ่มไร้สมองเท่านั้นนะที่จะเอามาพ่วงมามาอ้างเอามามีความสัมพันธ์กันเอาเป็นว่าอยากให้มันเป็นเรื่องของการเมืองให้มันจบโควิดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยงัดไอ้พวกการเมืองออกมาเล่นครับถ้าคุณจะเอาให้อยู่คุณเอาอยู่คุณจะสู้ไหวสู้ได้คุณเอาเลยเอาเต็มที่นะครับไอ้ที่ผ่านมามันไม่ได้สักทีไง นะฮะเหมือนน้ำน้อยมันจะไปชนะไฟได้ไงใช่ไหมเออนะฮะคุณจะเป็นน้ำไปดับไฟโอ้ไฟรัฐบาลนี่ร้อนแรงนะครับนะร้อนแรงแล้วก็ อะไรล่ะ เอ่อเรียกว่าพลังรัศมีอ่ะนะถ้าคุณเป็นแค่เศษน้ำอ่ะ คุณคุณอย่าเล่นเลยนะครับเออและบางทีเล่นไม่มีสมองหรือโง่ๆนะบางทีนะ เขากำลังอยู่ในช่วงวิกฤตคุณก็จะเอาเรื่องการเมืองมาเล่นอย่างเงี้ยจะก่อม็อบขึ้นมาจะอะไรโอ้มันใช่เหรอนะฮะดูสถานการณ์ด้วยนะครับ อันนี้ขอด่าที นะครับให้มันสงบดีๆก่อนแล้วเดี๋ยวคุณก็ค่อยว่ากันอีกทีนะแล้วเวลาเล่นก็เอาให้อยู่ด้วยนะครับ เอาให้ลงฮะนะครับ คนเกลียดบ้าเกลียดบอเกลียดเข้าไส้นะอะไรคนบ้าการเมืองขนาดนั้นนะไม่มีเหตุผลกันบ้างเลยไม่ดูเวลาเวลานะครับและหากพบว่านะฮะ สถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกติและให้ เชื่อได้ว่าไม่มีการระบาดรอบสองก็สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลาจริงอะนะครับนะจะรอดูซึ่งการประเมินการต่อขยายพรกโดยปกติจะเป็นครั้งละสามเดือนโอ้โหตายตายตายถ้าสามเดือนแต่ขณะนี้ประเมินสถานการณ์เดือนต่อเดือนเออค่อยชั่วดีขึ้นมาหน่อย รวมถึงที่ผ่านมารัฐบาลให้ความสำคัญในการปกป้องเด็กและคนชราครับอันนี้พอเข้าใจเพราะเดี๋ยวจะเปิดเทอมแล้วใช่ไหมก็ขอต่ออีกนิดนึงนะฮะอ่าได้ได้เพราะเดี๋ยวเปิดเทอมเราดูดูดูสถานการณ์ไปก่อนใช่ไหมแล้วคราวนี้เด็กมันจะรวมตัวกันนะครับเพราะถ้าเด็กติดติดโรงเรียนติดคราวนี้ก็จะลามไปที่พ่อแม่ไปที่บ้านอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเปิดเทอมละหนึ่งเดือนน่ะจะโอเคไหมนะฮะยังไงก็มีพรกฉุกเฉินอะไรเนี่ยให้มันเป็นบาเรียคุ้ม สังคมกันหน่อยใช่ไหมได้อ่ะจัดไปดูนะจะเฝ้าดูกันต่อไปและผมจะ ตามทำข่าวและตามวิจารณ์กันต่อนะฮะ ต่อไปเลยฮะดังนั้นการเปิดเทอมในเดือนกรกฎาคมเด็กและผู้ปกครองจะออกมารวมตัวมากขึ้นครับเข้าใจฮะทั้งในระบบขนส่งต่างๆด้วยเหตุผลนี้จะต้องต่อการใช้พรกอีกระยะหนึ่งเพื่อให้มั่นใจว่า กิจกรรมที่ล่อแหลมนี้ปลอดภัยมีประสิทธิภาพในการควบคุมครับผม อีกทั้งกลยุทธ์ที่สำคัญ ต้องการควบคุมไม่นำเข้าเชื้อเข้าประเทศคือมันเข้ามาเรื่อยๆนะฮะนะฮะ ก็อยากให้คนไทยเข้าหรือคน คนไทยที่อยู่ต่างประเทศนั่นแหละเข้ามาแล้วก็มียังดีมีการรักษาตัวมีการกักตัวครับนั่นแหละนะฮะรูรั่วฮะนะ เชื้อมันจะมาทางนั้นแหละนะครับ คนในประเทศเริ่มปลอดภัยกันแล้วนะครับ แต่ว่ามันจะเข้านอกออกในนี่แหละนะครับ ซวยกันไปงานนี้ระวังไว้ให้ดีนะครับ และการรักษา ตรวจหาเชื้อในคน คนในประเทศทำให้ประสิทธิภาพการควบคุมโรคอยู่ในแนวทางที่ดีได้รับความชื่นชมนะครับ สนามกีฬาแข่งขันสามารถแข่งขันได้ตามปกติแต่ไม่อนุญาตให้เข้าชมได้เพราะไม่ต้องการให้คนอยู่ในที่แออัดเวลานานและยังต้องรอไปก่อนรอการประเมินหลัง คลายล็อกระยะที่ห้านะฮะก็คือ เดือนหน้านะอีกหนึ่งเดือนนะครับ ไปแล้วสิบห้าวันหรือสถานการณ์โรคดีขึ้นนะครับโอเคในเฟสต่อไปคือ ระยะที่ห้านะครับก็ลองดูระยะสองสัปดาห์นะสิบห้าวันนะครับแล้วก็ดูสถานการณ์โรคต่อไปแต่ผมว่าสถานการณ์โลกอย่าไปดูครับเพราะว่าเขาเกกมาเลเกเรกันแล้วก็นโยบายก็เอ่อไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ลุกลามและระบาดกันแบบ โอ้โห อย่าให้พูดเลยนะฮะต่างคนต่างทำต่างคนต่างคิดบางคนก็ทำตามอำเภอใจอีกนะไม่มีกฎระเบียบหรือไม่มีมาตรการบังคับอีกก็จะหาว่า อะไรอะริดรอนสิทธิเสรีกันอีกบ้างในบางประเทศนะครับเออก็ช่างมันใครจะติดใครจะตายก็ปล่อยมันดูแล้วก็ตามดูต่อไปนั่นคือต่างประเทศครับนะฮะส่วน Travel Bubble นะฮะนั้นยังไม่มีข้อยุติการจะปล่อยให้นักท่องเที่ยวเดินเข้ามาในประเทศเป็นไปไม่ได้เพราะต้องมีมาตรการที่คุมเข้มมากโอเคอันนี้พอเข้าใจอันนี้ดีฮะดังนั้นก็จึงส่งเสริมการท่องเที่ยวกันในประเทศนี้ฮะนะครับ แต่ว่าผมว่าเที่ยวไม่สนุกอะเพราะเที่ยวยังไงมันก็ นะ มันก็คนต้องไม่หนาแน่นอะนะครับแล้วก็มันไปไหนมาไหนมันก็ พลุกพล่านไม่เยอะด้วยไม่อะไรด้วยก็แต่มันก็ดีไปอย่างนะคนไม่เยอะเกินไป มันก็ อ่าเที่ยวสนุกไปอีกแบบเนาะ นะครับไม่แออัดดีใช่ไหม การจราจรก็น่าจะลื่นไหลนะฮะ แต่จะผ่อนปรนให้นักธุรกิจที่มีความจำเป็นโดยจะพิจารณาให้ ก่อนแต่ไม่ใช่ว่าจะรับมั่วๆแต่ต้องดูว่ามีผลให้เศรษฐกิจไทยดีขึ้นหรือไม่ซึ่งต้องเข้ามาในระดับที่ควบคุมได้เช่นบริหารจัดการเที่ยวบิน ตรวจโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ต้นทางถึงก่อนออกประเทศโดยเจ้าหน้าที่ที่ควบคุมด้วยแอปพลิเคชันในการติดตาม พลเอกสมคิดยังยืนยันอีกว่าขณะนี้ ยังมีประเทศใดแสดง ตนติดต่อเข้ามาเจรจาจับคู่ ทางทางการท่องเที่ยวนะฮะ ใช่ฮะมีหลายประเทศนะครับ เช่นเดียวกับ medical tourist นะฮะ ที่มีข้อกังวลว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามารักษาโควิดนะครับ ก็ medical ก็ประมาณว่าการรักษาหรือทางยาหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ tourist การเที่ยวเที่ยวการท่อง การท่องเที่ยวนะฮะ เรียกว่านักท่องเที่ยวอยากจะเข้ามาเที่ยวมารักษาด้วยเพราะรู้ว่าประเทศไทยได้ชื่อเรื่องนี้คือการควบคุมและการรักษาไงโอ้โหได้หน้าเลยนะฮะยืนยันว่านักท่องเที่ยวไม่สามารถเดินทางเข้ามารักษา ตัวภายในประเทศได้นะครับสาเหตุที่อยากเข้ามาเพราะอะไรรู้ป่ะฮะ พรีวิวคือมีชาวญี่ปุ่นนะพรีวิวนะหรือว่า คนที่ถูกกักตัวด้วยนะพรีวิวปุ๊บโอ้โหตรวจเข้มตรวจอะไรถี่มากสุดท้ายก็เข้าที่พักแล้วเป็นยังไงฮะโอ้โหต้อนรับกันอย่างแบบโรงโรงแรมอะระดับสามดาวห้าดาวกันเลยอะนะครับแล้วก็ คืออยู่หรูอะอยู่สบายนะฮะโอเคเลยนะถ้า มันจึงเป็นที่อิจฉาเป็นที่ เอ่อน่ามารักษาเป็นต้นในยังไงฮะครับกรุงเทพเขียนนะครับเจียมความอ่านขอบคุณครับ